แต่เดี๋ยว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 ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันจะจบแล้ว ไม่จบแน่นอน เพราะตอนนี้ผมค้างคาใจมากว่า ถ้าเกิดว่าวินเซนต์เป็นฝ่ายแพ้จะเป็นยังไงนะ ซึ่งฉากจบจะเป็นแบบไหนผมสงสัยมาก ผมคิดว่าเพื่อนๆก็สงสัยแน่นอน เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
Push it away.
ตอนนี้มันสลับกันนะ วินเซนต์เป็นฝ่ายที่ต้องวางปืนใช่
เหมือนเดิม
On your knees. I said on your knees.
แล้ว
How do you feel about this now?
นี่ไง ก็ผลักลงหน้าต่างไปเหมือนกัน
อันนั้นก็ฉาก
มา
แต่ถ้า
ซึ่ง ไปออดี้มา
ได้ ถ้าเกิดว่า
เราก็จะต้อง เออ วินเซนต์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้
ตาต่อตาวันต่อวัน ฉากเหมือนลีโอทุกอย่าง
ใช่ เหมือนลีโอทุกอย่างเลยนะครับผม ก็คือแค่สลับฝั่งกัน
ถ้าไอ้ปืนนั้นมันตกไปแต่แรกนะ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต่างกันออกไปคือ ตอนที่วิ่งไปเก็บปืนนะครับ คนที่มีเลือดมากกว่า จะมีแรงวิ่งมากกว่า
มันจะกดง่ายกว่าเพราะว่าตอนเป็นลีโออ่ะกดเท่าไหร่แม่งกดขึ้นยากมาก
ใช่มันจะกดง่ายกว่า ใช
กดขึ้นยากโคตรๆแบบ
่ เพราะว่ามันมีเลือดน้อยนะ อันนี้แบบว่าอิงตามเลือดของผู้เล่นเลย
เออ
เออโห
เออ
ได้มาเห็นฉากนี้อีกรอบแล้วก็ปวดใจ ปวดใจจริง
ปวดใจจริงคือมันปวดใจทั้งคู่อ่ะคือมันต้องมีครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งอ่ะที่ต้องสูญเสียมันรอดทั้งคู่ไม่ได้มัน
ๆ ใช
โอ้เล่นกับจิตใจผู้เล่นโคตรๆเลยเกมนี้ใครเขียนบทก็ไม่รู้หานเนี่ย
่ คือเหมือนที่ผมบอกนะว่า ถ้าวินเซนต์ตายเนาะ ก็คือฝั่งของภรรยาและลูกที่เพิ่งเกิดมาก็คือ
ก็เหลือกันอยู่แค่สองแม่ลูก
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝั่งของลีโอตายนั่นหมายความว่าลูกกับภรรยาของลีโอก็คือ อยู่กันแค่สองคนเช่นเดียวกัน มันจะมีครอบครัวหนึ่งนะครับที่อยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็ต้องเสียผู้เป็นพ่อไปนั่นเอง ไม่ว่าจะทางไหนก็เจ็บปวดจริง
คือถ้าปืนอ่ะปืนแม่งไม่อยู่ตรงนั้นถ้าปืนแม่งตกไปแต่แรกมันก็คงจะแค่สลบไปอ่ะมันคงไม่ตายอ่ะ
ๆอ่านะ
ใช่ไหมแต่มันเสือกมีปืนมาเป็นล่อตาล่อใจมากเลย
คนเขียนบทอะเนาะ ต้องยอมรับเลยว่าเขาเขียนบทมาได้แบบว่า
อืม
ผมยอมรับเลยว่าเขาเขียนบทมาดีมาก แล้วก็มาดูฉากจบนี้พร้อมกันเลยแล้วกันครับว่าฉากจบจะเป็นยังไง
จริง
ซึ่งผมคิดว่าฉากจบมันจะต้องต่างกันแน่นอน ซึ่งทุกคนอาจจะได้ดูฉากจบของ ฝั่งของวินเซนต์รอดไปละแล้วเรามาดูฉากจบของลีโอรอดกันบ้าง
นี่โอ้โหมองมองมองตลอดปืนเนี่ย
แน่นอนครับกดยังไงก็ไม่ชนะนะผมบอกเลย
ใช่เพราะว่ามันหนัก ดูดิเนี่ยกดแป๊บแป๊บ
นะ ของผมกดยังไงก็ไม่ขึ้นนะดูดิ ของผมกดยังไงของผมกดยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะ
มันกดยากมาก กดยังไงก็แพ้อะ
อ๋อมันบังคับยิงเหมือนกันด้วย
เล็ง เออ
มา เราจะมาดูฉากจบของ ลีโอรอดไปพร้อมๆกัน
ไซโยนาระ วินเซนต์
เออ
โอ้โห ต้องมายิงอีกอ๋อ
อ่า
Give my letter to Carol.
อ่า เอาจดหมายไป ส่งให้ลูกเมียข้าด้วย
โอ้ ไม่อยากรับมาเลยอ่ะ
เออแต่ก็ต้องรับนะ
<laughs> เรามองหน้ากันแบบ โอ้โห ตอนให้จดหมายคือแบบ
วินเซนต์ตุย
ต่างกันที่ตอนจับมือมีจดหมายมาด้วย ในตำรวจ
Carol, I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent.
ในที่สุดก็ได้รู้เนื้อหาในจดหมายของวินเซนต์แล้ว
เอ่อ
จากดีโอมันไม่มีเนื้อหามันไม่ได้บอกเนื้อหาว่าเขียนอะไร
แบบ มัน ไม่มีคำจะพูด
หมดหมดคำแล้วไม่รู้จะพูดยังไง
โมเตล
โมเตลด้วยนะ
ถูกแล้วถ้าต่างประเทศมันจะมีโมเตลอยู่มั้ง
อืม ใช่ใช่
Hey, buddy.
Hi.
Hey.
Linda, are you guys ready to leave?
We are. Are you sure no one was following you?
Yeah, we're fine. Let's just get going.
Are you okay?
มีหนวดมีเคราว
I am. I'm fine.
โอ้โห ฝั่งวินเซนต์ก็คือจัดงานศพ
ของตำรวจ
ใช่ของทางราชการแบบของ ราชการของสหรัฐ เขาก็จะมีการ นำ ธงของสหรัฐมามอบให้กับครอบครัว โอ้
ก็มียิงปืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ดูยิ่งใหญ่ดี แต่มันก็เศร้าที่มันจบ อย่างนี้
Ready? Aim!
น่าเศร้า
Fire!
ต้องมีครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งสูญเสีย
Aim! Fire! Aim! Fire!
ก็เหมาะสมกับหน้าที่ตำรวจดี
โอ้สงสาร เหมือนที่ผมบอกนะครับ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็เจ็บปวด ซึ่งทางของฝั่งของวินเซนต์ก็คือลูกน้อยเกิดมายังไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยนะ
แบบไหนมันก็น่าเศร้า จากของลีโอลีโอก็ตายก็แบบเออ ดูโดดเดี่ยวดี
ซึ่งผมเข้าใจนะครับคนเป็นพ่อครับ ก็ต้องทำดีที่สุดเพื่อครอบครัวของตัวเองอยู่แล้วเนาะ
ใช่ อืมผู้สร้างไม่เหลือทางเลือกอะไรให้เลย เออ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเลือกแบบนี้หรอก
ใช่ โอเคครับผมอีกฉากจบหนึ่งนะครับของฝั่งของลีโอนะครับว่าลีโอรอดแล้วฉากจบจะเป็นยังไงนะ ผมก็ได้มาทำฉากจบนี้ให้เพื่อนๆดูด้วย ก็ผมยังไม่รู้นะว่าฉากจบนี้ผมจะเอาไปรวมกับ part จบเลยไหมหรือผมจะทำแยกออกมา แต่ผมคิดว่าผมน่าจะทำแยกออกมาเนาะ ก็คือ ก็รอถ้าเห็นแยกอยู่ก็นั่นแหละผมทำแยกออกมานะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงฉากจบทั้งสองแบบนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเจ็บปวดทั้งคู่จริงๆ โอเค อย่าลืมติดตามรับชมผลงานใหม่ๆของผม มารอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรต่อก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ จันเจอครับผม
But then I cut myself off from the rest of the room.
คุยกัน
I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning.